มารอแมคโครพี่น้อง มาได้ปากเป็ด มีคนถามว่า เป็ดกับแกงหน่อไม้อันใดแซ่บพี่บ่าวว่าซั่นว่า ห่วยแซ่บแมนเบิดแล้วเนาะแล้วแต่ผู้มัก โซ่ด้วยค่ะอ้นโซ่ดู เด้เอาปาก
ใครแล้วบอกเขาบ่ถามมาน้องงัวบอก
เออน้องงัวก็แซ่บคือกันแห้งแซ่บน้องงัว เออ
น้องงัวบ่แซ่บบ่เบาเพชร
ซื้อปากเป็ด ไปเด้อพี่น้องไปเด้อ
ทางในหมด
บ่ พาซื้อข้างนอกเอาก็ได้ คันหิว เอามอเตอร์ไซค์มานะ
ถ่ายหู
มาต่ออีกที่โรบินสัน
ถ่ายหูอะไรบ่
โอ้ย เด้อพี่น้อง
ถ่ายหูไปไหนเด้อ
ถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยอยากถ่ายรูป ต่อกันอีกที่โรบินสันออกจากแมคโคร <laughs> เออโอเค มานั่งท่ากินชาเขียวเพราะว่าสั่งพิซซ่า สองถาดไปเนาะ เอาเมื่อกินอยู่เฮือนเพราะว่า ถ้าเอาเด็กๆมาน่ะแลวุ่นวายเหลือเกิน แล่นตามหน้าตามหลังเนาะพี่น้องก็เลยมากับนางอ้นสองคน ซื้อไปกินที่บ้านดีกว่า ซื้อพิซซ่าสองถาดเนาะ ทำสิกินบัด ทำสิแซ่บ
เล็กเนาะ ก้อนอะไรเลยเนาะ
<coughs>
จะนาวันเกิดน้องคีไงเด้อ
เขาได้400กว่าบาท
เออ ถูกชื่อหรอบอก400 กว่าบาทนี่คือแบบมันมีทุกรสด้วยมั้ย
แม่นคุ้มเนาะเอาแบบนั้นแหละดี
แม่นรวมเลยผักกัน
เออ เออ
เนาะ
เอาฮะ
มีทุกรสเลย
มาแล้วพี่น้องชาเขียว เฮีย เอามาตั้งบัดความ ถ้าจะความบ่เบิด นางอ้วนมันบ่กิน บ่อยากเพิ่นว่า นั่งทาพิซซ่า ไปพี่น้อง มาเอาพิซซ่าเด้อบัดนี้เด้อ แล้วเรามาจัก
มันบังเนาะ <laughs> มันบ่บังเนาะ
นี่ร้านพิซซ่าเรา
เด็กน้อยกินบ่ได้มัน
บ่เลวบ่ได้เอาหน้าพริกนะเอาธรรมดา ไป ยังบ่ได้พี่น้องนั่งทาก่อน
ยังถึง
ก็ยังคันละฮอด15 นาทีเนาะ
ตาสลอนนี่เนาะ พวกบ้านนอก
บ้านนอกเข้ากรุงบ่
กะยา
เอาพี่น้องฮอดเฮือนแล้วครับ
ฮอดเฮือนแล้วจ้า ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อ พี่สาวจากภาคใต้ ว้าว
เอ้ย เพิ่นเปิดโชว์พี่น้อง เพิ่นรู้จักเด้อพี่น้อง
400 กว่าบาทเด้นี่ สองถาด
เพิ่นเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้อง เพิ่นรู้จักกับเพิ่นเฮ็ดคลิปเด้อวน
จำได้เด้
จำได้เด้อ ตีน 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 โอ้ เนาะ
พิซซ่า
พิซซ่า เอาน้องเมฆไปกินไหมลูกอะ
แล้วน้องเมฆ
เนื้อนั่งทางพี่บ่ กัด เอาพี่น้อง เอาภาพแบบนี้แล้วกัน แล้วก็หันมาทางที่นั่น
มาซื้อพิซซ่าอยู่โรบินสัน
อ้ำ
เอาแม่คิงเอ้ย
อ้ำ
มีฮอดกุ้งพร้อมตอนนั้น รสเนี่ยคือมีกุ้งพร้อมบัดนี้
อ้าว รสอัน รสทะเล แซ่บอ้วน
เอ้ย น้องเมฆบ่กินหลาย เพราะว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นกินอันนั้นไป
ขอบคุณพี่สาวคนสวย เพิ่นฝากเงินมาให้เด็กๆ 1,000 บาทซื้อพิซซ่า สองถาดนี่ก็ 800 กว่าบาท เพิ่นไม่ต้องถาดกลางนั่นนี่ ถาดกลาง 400 กว่า แล้วก็ซื้อไก่จงไก่จ้อสู่เด็กๆกิน อันนี้แบบมีสับปะรด อันนี้แบบอันนั้น ซีฟู้ดนะ ซีฟู้ดว่าซั่นซะเด้อ มาชิมกันเด้อ ชิมกันเด้อพี่น้อง
น้องเมฆก็คือกันกับมาน่าล่ะ ว่าแต่แม่วิทย์ไปประมาณ 3 นาที
บ่
ข่อยก็ข่อยบอกลิลลี่ว่า ลิลลี่ เจ้าน่ะอย่านำก้นนั่นหลานเสียหน้านั่งอยู่ซื่อ สักแป๊บหนึ่งย่างมาหาเฮาเอง <laughs> เออ เห็นบ่
เขาย่างมันอยากแอบแม่
แล้วมันอยากแอบแม่ซื่อๆ หน้าซ้อนมาหน้าก็แบบนี้ เสียหน้ารถนะ บ่เกิน 2 นาที แม่นบ่บัดนี้ ย่างมาหาเฮา มายิ้มมากอดเฮาคือเก่า
กินมานะ
โอ้ บ่เป็นหยังดอก
มาลูก
ใช้ซอสนะ
เออ
แซ่บนะ
เอาจานมาไป เอาจานมาใส่หน้า มาเร็ว มา มา มา
แปลว่าเขามีสัญชาตญาณเด็กน้อย เขาสิรู้ว่า เออ คันแม่บ่อยู่ เขาปรับของเขาเองเด้ เด็กน้อยมันเป็นหมด มาหน้าคือกัน คันมีแม่แล้วมันหมายถึงว่า มีเกราะกำบัง มีทุกสิ่งอย่าง เขาบ่ได้กลัวหยัง แม่นบ่อ้น <laughs> เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด คือว่าข่อยต้องคักอะนะ
มะนาวเอาไหมคะ บ่เอา
บ่กินหยังดอกพี่น้องเอ้ย
เอาไหม
เสร็จออกอีกแล้วหมดเลย
เอา เอา
กิน
ใส่เห็นแล้วนะ
มา เอาแล้วแต่เด็กน้อยพี่น้อง ขอโทษขออภัยและขอโทษแทนลูกเด้อพี่น้อง อย่างน้อยเขาก็ฮู้จักกันว่ามันส้มมันเปรี้ยวได้ลูก กินได้ว่าน่ะ
กินแล้วนะ นั่งลง
นั่งลงอ่ะเนี่ย
น่ะพอแล้วมันได้ไหม
โอ้ยให้แดงน้อยที พี่น้องจิตใจนะพี่น้อง
เออเดี๋ยวให้มันชิ้นเดียวให้พอลูก
ยานไอแดงน้อยว่าได้กิน
กินก่อนตัวเองกินก่อน
โอ้เด็กน้อยได้กินพิซซ่าอีก
<laughs> จิตใจพี่น้องเลย แทนที่เสียให้พอโอ้ยคุณน้อยใจเลยเนาะ <laughs> แทนที่เสียให้พอไม่มาดีกว่าว่าดันพุ่นว่า อันนั้นก็คือลูกไส้ที่กันนะพี่น้องไอ้ลูกไส้ข่อย
อร่อย
ลูกไส้ข่อยติดหอหีบพี่น้องไอ้จ้อยเลยเดี๋ยวนี้ช่วงนี้นะ ติดตัวเมีย
บอกกินมันมา
แม่ก็บอกกิน
ลูกมึงขนาดเลยอดใจจ่อ
ปากกระจอ
ขนมเลย
<laughs> ก็อยากหัวยามเพิ่นกินนะคนฟังแม่นะโอนเนาะเพิ่นกินแล้วเพิ่น แบบ มีความสุขในการกินขนาดเลย
แซ่บแซ่บ
ลาวมันบ่ได้กินแนวนี้เด้
เอาอยู่แล้วก็มีกันพิซซ่ามีบ่ มีกันนะแต่ว่ารสชาติมันก็จะแตกต่างกันไป
มันบ่คือ
แต่เท่าที่ไอ้สังเกตเบิ่งเห็นเขาเจ้าขามมาซุ่มเพิ่นเอารถส่วนโตมาเนาะ เพิ่นสิซื้อแบบนี้ไปเห็นบ่เจเอาคอเว้าในเอ้ยน้ำเด้อเกขาวเนาะอันเรามาเราคืออ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเห็นเราถ่ายคลิปเราซื้อไปกินนะ ก็คือแซ่บคือแซ่บอันนี้นะพิซซ่าเนี่ยนะ เอามา
มันบ่ได้สนใจพิซซ่า
สนใจอีหยังนั่นน่ะบ่สนใจพิซซ่าสนใจหยัง
มาม่า
อ๋อโอ้พี่น้อง แม่แนวมักข่อยพี่น้องเอ้ย
ไป
เอามาม่ามาให้อะ
สิ
เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งเอา
เบิ้ง
เอาเอาเฮ็ดจังไดเดี๋ยวจะเบิ่งว่าเฮ็ดจังไดเอาฝากมาม่าก่อนเอา
มา
เบิ่ง
เบิ้งไป
ไป
ไปเลย
ไป
ออกไป
ออกไป
ออกไปเดี๋ยวนี้
ออกไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ไม่
นะ
ห่วยมาไหมลูก
ไม่ ไปเลยสิ
ไป บุนะ
เบิ่งนะ
เออเริ่มชัดแล้วล่ะเอาเนาะ
ให้เขากินน้ำ ต้นมันลูก
มีในการมือคำเดียว
จะได้น้อยและอันนั้นบอกให้
บ่เขาฮู้จัก เขาฮู้จักหมาเขานะ เบิ่ง
หมา หาได้เอาก้านกล้วยให้ลูกมันจะเงาก้านกล้วยเห็นมั้ยน่ะ
ไล่ไปไล่มาลืมเขาสิไล่แดงน้อยเด้อบาดเนี่ยนั่น
พอแล้ว
โอ้ยเนาะ
อิ่มแล้ว
แดงน้อยอย่าไปไล่นะลูกนะ
เอาไปยังเห็นแล้วก็มากิน
กินก้อนพอเลยพอทายกินใหม่
เอ้ยเอ้ยลองให้
หนึ่งเข่าก็ลูกหนึ่งเข่าทุกก่อน
อิ่มเด้อขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
เออ
กินชิ้นเดียวปานนั่นแหละ อิ่มเพราะว่ากินอัน
เอาอันร้านข่อยคือบ่เห็นสนใจพิซซ่าสนใจขนมเนาะมีความสุขให้เงินโอน
บ่
ใจร้อนแซ่บ
บ่ดอก
เราลองอาปากกัดมึงแล้วมันอันออกสมๆเด้
บ่มักเลย
มันบ่หวาน
<laughs>
ตัวนั้นเป็นอะไรสมแล้วแห้งสม
แซ่บ
สับปะรดแห้งสมแล้วเนาะ
แซ่บหวาน
บ่ค่อยอิ่มเลยได้มุน
โอ้ยสู้ก็กินบ่หลาย
คันสิเว้าพิซซ่ามันสำหรับ
นึ่งข้าวอยู่จะหน่อยจังกินจะหน่อยจังกิน
ผู้เขาเจ้าเป็น ฝรั่งเนาะแบบเพิ่นเคยอยู่ ฝรั่งเมียฝรั่งนี่เพิ่นสิมักกินเพราะว่า
กินใจก้อนนี่กินใจก้อน
เพิ่นกินแล้วเพิ่นลึงพี่น้อง
ห่วยคันให้เลือกอะ ลาบซีนดีกว่าแล้ว
<laughs> เอาก็เป็นว่าไอ้เพราะว่าเฮาได้กินน้ำเพิ่นเนาะแต่ว่ากินลองมึงแล้ว
มันก็ขนมปังฮะแหละ
โอ้ยลิลลี่เอ้ยคือไปต้มแก๊สก็ได้ล่ะมันยังเลี้ยวขนาดเจ้าหนึ่งเขาเยอะ
ต้มเก็บไป
ต้มแก๊สไปลูกหลานไปข้าวเดียว
หาน้ำหมอหน่อยไปต้มให้น้อง
ขนมปังแต่งหน้าสิใช่เนาะ
เบิ่งเอาโลดพี่น้องให้เบิ่งเอาเลยเด้อเอาพิซซ่ามาแลกก็ไม่ยอม เพราะข่อยมากที่สุดคือมาม่าเห็นบ่วัน
เอาหมอน้อยนะไปข้างหมอให้น้อง
อืม
มาสั้นก็เอาแก๊สลงมาพี่เด้อ
เอาเมียนไว้ร้านคนนี้สั่นจงไว้มัน
โอ้ยไผสิกินเนาะ
โอ้ยไผจะกินบ่ข่อยกินกินเดี๋ยวข่อยจะอิ่มแหละ
โอ้ยยาลูกยายา
อืม เฮ้ยอาท่านเป็นหยังข่อยลืมสังเกต
ข่อยจะกินข้าวพุ่น
ฮะ
อันนี้ซื้อให้เด็กน้อย
เอะ <laughs> เอะ เออกินจนแอะแล้วที่วันนี้
เอ๊ะแล้ว
กินจนเอียนะบอกโทษเนาะ
ตึงแล้วพอแล้วลูก เดี๋ยวเราประจักนมอีก
อืม
มนุษย์
มนุษย์กินเนี่ยแบบอันนี้เขาไม่ได้บอกให้ร้านก่อนเด้แบบ
กิน
คอยดีใจนะมันกินเก่งมันกินแบบ
เพราะซุมนี้เด้อคันบ่เอาเด้อขอยสิเก็บเมื่อเด้อ
ขอ อืม
เอาไปตายเถอะนะ
เก็บไว้แต่ใส่เอ้าอันนี้มันได้เด้วัน เวลาเจ้ายำหรือเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าไปใส่แซ่บๆเด้ เมนูยำเมนูอหยังนะ เป็น น้ำจิ้มไก่ สด
โคตรแซ่บ
เอาพี่น้องเนี่ยทายมาแต่ต้นแล้วเนี่ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีจ้
จ้า
ขอบคุณนะครับเด้อรวยๆทุกคนครับ
า ด้วยค่ะ